รายงานทางการแพทย์หรือข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลสามารถที่จะเปิดเผยได้หรือไม่ สำหรับประวัติในการรักษาเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคล โรงพยาบาลจะเปิดเผยข้อมูลได้เนี่ยจะต้องได้รับการยินยอมจากผู้ป่วยเจ้าของข้อมูลเสียก่อนนะครับ หากผู้ป่วยติดต่อขอเปิดเผยข้อมูลไม่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ป่วย โรงพยาบาลสามารถปฏิเสธ การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารได้ เป็นไปตามมาตรา เจ็ด พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ว่าข้อมูลสุขภาพของบุคคลเป็นความลับ ผู้ใดจะนำไปเปิดเผยให้บุคคลนั้นเสียหายเนี่ยไม่ได้ เว้นแต่ผู้ป่วยจะขอประวัติของตัวเอง ทีนี้กรณีเจ้าของข้อมูลเขาเสียชีวิต และได้ทำประกันชีวิตเอาไว้ เงื่อนไขค่าสินไหมทดแทนของบริษัท จะต้องนำเอาประวัติการรักษาพยาบาลของคนไข้ที่เสียชีวิตไปแสดงเพื่อรับผลประโยชน์ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยทายาทสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์กับคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลเพื่อพิจารณาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้นะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา สิบห้า วงเล็บ ห้า มาตรา สามสิบห้า และมาตรา สามสิบเจ็ด